สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาพบกับกิจกรรมสุรศักดิ์ ROV e-sport Tournament 2022 นะคะ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศของเราเป็นยังไงบ้างคะคุณครูสุรภา
โอ้ยเป็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้เราอยู่รอบที่เท่าไหร่แล้วคะครูออย
โอ้ตอนนี้นะคะเป็นรอบ 16 ทีมแล้วค่ะ
โอ้ แข่งขันเราแข่งขันมาได้กี่วันแล้วครูออยจ๋า
เราเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนค่ะ
โอ้จากกี่ทีมอะคะ
จากทั้งหมด 74 ทีมค่ะ
โอ้วันนี้เหลือ 16 ทีมนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าแข่งขันเอาเป็นเอาตายมากเลยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเราจะพาไปสัมภาษณ์ท่านรองผู้อำนวยการนะคะติดตามมาเลยค่ะ
เหมือนทาง บนครับต้องการเกิดไฟกับทางเลนบนครับ
สวัสดีค่ะท่านรอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาสัมภาษณ์ท่านรองกันนะคะ ก็อยากบอกทราบความเป็นมาของงานนี้หน่อยค่ะท่านรองค่ะ ได้เลย
ครับความเป็นมาของงานนี้ก็คือเนื่องจากว่าเด็กนักเรียนของเราเนี่ยใช้เวลา บางส่วนในการเล่นเกมเพื่อที่จะ ทำให้เสียเวลาเสียการเรียนนะครับ เราก็เลยเอา เวลาเรียนของเด็กเนี่ยกลับคืนมาโดยการจัดระบบของเกมให้เด็กมีพื้นที่ในการเล่นเกม แล้วก็ มีพื้นที่ในการแสดงออกเพื่อที่จะให้เด็กได้เรียนอย่างเต็มที่ แล้วก็มีเวลาเล่นอย่างเต็มที่ครับ
โอเคขออนุญาตขอ3คำสำหรับกิจกรรมนี้หน่อยค่ะท่านรองค่ะ
สุดยอดจริงๆนะครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะเราก็จะมาถามความรู้สึกของนักเรียนนะคะหนูชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะชื่อนางสาวสุรสพันธ์แสงรุจิค่ะ
อ๋อแล้วหนูทำหน้าที่อะไรคะ
วันนี้นะคะหนูก็ทำหน้าที่มาเป็นสตาฟค่ะในการดูแลการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
อ๋อดีมากเลยนะคะแล้วมีความรู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้บ้างเอ่ย
รู้สึกว่าสนุกค่ะสนุกมากๆอยากให้จัดกิจกรรมนี้อีกเรื่อยๆค่ะ
อ๋อโอเคนะคะงั้นครูขอ3คำสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ
โอ้3คำค่ะ
3คำลูกไม่ใช่3ประโยค3คำ
3คำ
นะคะ
เยี่ยมจริงๆ
โอเคเยี่ยมจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ แนะนำทีมชื่อทีมชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อทีม Chicken Time นะครับ
โอ้ Chicken Time นี่เราสัมภาษณ์ระดับประเทศโอ้ยตื่นเต้นมาก อันนี้ขอพูดความรู้สึกส่วนตัวก่อนนะคะอันนี้ตามหามานานและ3วันอยากเห็นมากเลย Chicken Team เนี่ยนะคะรอชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อฟุกครับเป็นเล่นตำแหน่ง mage ของทีม Chicken Time
อ๋อตำแหน่ง mage Chicken Time อันนี้เดี๋ยวตำแหน่งไป search หาได้เลยนะคะชื่อทีมนี้นะคะไม่ทราบว่ากิจกรรมนี้เกิดผลดีอะไรกับตัวเราบ้าง
ช่วยฝึกความคิดในการเป็นนักกีฬาที่ดีนะครับรู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนอกจากนี้ก็ยังช่วยฝึกเรื่องความคิดด้วยครับในการคิดที่จะทำสิ่งต่างๆในเวลานั้นๆครับ
อ๋อ โอเคแล้ว
แล้วก็ช่วยเรื่องความสามัคคีด้วยครับ
อ๋อเป็นเรื่องความสามัคคีเป็นหลักเลยนะคะแล้วคิดว่ากิจกรรมนี้สมควรมีต่อไปไหมคะ
คิดว่าสมควรครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากรุ่นน้องแบบรุ่นม.ต้นม.ปลายเยอะมากก็แบบ ก็มีรุ่นน้องมาถามว่าปีหน้าจะมีอีกไหมอะไรเงี้ยครับ
โอเคนะคะงั้นสุดท้ายนี้ครูขอ3คำสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะ3คำ
ขอแชมป์นะ
ขอแชมป์นะนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้รักษาแชมป์นะคะลูกโอเคค่ะ บ๊ายบายให้ครูหน่อยบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
นะผม หนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมชื่อนายปณิปปัชญาวิทยาครับชื่อเล่นชื่ออ้ำครับมีชื่อเป็นวงการชื่อมาเจนต้าครับ
อ๋อ มีชื่อในวงการด้วยนะคะ
และวันนี้มีชื่อมีเพื่อนมีช่วยร่วมช่วยพากย์นะครับชื่ออัครวุฒินะครับชื่อเล่นชื่อเสือตอยครับ
โอเคแล้ววันนี้หนูมีรับหน้าที่อะไรคะลูก
วันนี้ผมและเสือตอยนะครับมารับหน้าที่เป็นนักพากย์การแข่ง ROV ครับ
อ๋อเป็นนักพากย์ ROV ถ้าขาดตำแหน่งนี้ไปนี่ขาดสีสันเลยนะคะงั้นไม่ทราบว่าคิดว่ากิจกรรมนี้เกิดประโยชน์อะไรสำหรับตัวหนูเองนะในตำแหน่งโฆษก
สำหรับทางผมนะครับทำให้ผมเป็นคนกล้าพูดและกล้ามีความมั่นใจในการแสดงออกมากขึ้นครับ
มากขึ้นแล้วส่วนคุณอัครวุฒิมีประโยชน์อะไรสำหรับตัวเองบ้างคะลูก
เพราะว่าเหมือนเป็นการฝึกให้ผมตัวเองพูดในสิ่งที่ วิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นใน
ตอนนี้นะครับ
สถานการณ์ต่างๆได้อย่างท่วงทีครับเหมือนทำให้เราเป็นคนที่สมองไวและพูดไวได้
ขอเป็นคู่เดิมก่อน
สัมภาษณ์เหมาะสำหรับเป็นนักพูดจริงๆเลยนะคะ
A1 เหมือนเดิม
สวัสดีครับผมมาจากทีมโดดเรียนมาเล่นเกมครับผมสิ่งที่ได้จากการเล่น ROV ในวันนี้ก็คือรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับแล้วก็รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับผม และเมื่อแพ้แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ค่ะเราก็มาพบกับหัวหน้าโครงการนะคะ e-sport โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีกันได้เลยค่ะ
และของสกัดนะครับ แบบว่าจะหยิบมาเพื่อชนเลนของวาลอดนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับโรงเรียนเราก็มีการแข่งขัน ROV นะครับซึ่ง
อาจจะเป็นเพราะว่า สกัดนั้นเป็น fighter ที่สามารถที่จะ
ได้รับเงินสนับสนุนจากผู้ปกครองเครือข่ายนะครับ เงินรางวัลที่
เข้าออกวงไฟได้ง่ายๆครับด้วย
1 มีตั้ง 3,000บาทที่ 2 1,500 บาทและที่ 3 1,000 บาทและรางวัลชมเชยอีกตั้ง
damage มหาศาลและเลือดที่ แทบจะล้นนะครับเยอะมาก
5 รางวัลนะครับวันนี้ทุกอย่างสุดยอดมากแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนและก็ทีมงานทุกคนคร
ส่วนลูก็เป็นกราฟตัวละครที่น่าสนใจครับในเกมันี้เพราะว่า
บ
ค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศของการแข่งขันรอบ
ในทีมของ ไอคิวเลิกโจนเกมนี้ครับส่วนมากจะเน้นไปทางซีซีกันมากกว่านะครับอย่างเช่นเฮเลนมาลอดรีแลก
16 ทีมกิจกรรม ROV e-sport ของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีแล้วกลับมาพบกันในวัน
หรือ อ้อยนะครับที่เน้นไปทางซีซี
ชิงชนะเลิศ กันได้เลยค่ะ
และทีมของ
บ๊ายบาย